สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาพ้อกันกับฟางอีกแล้วค่ะ ตามที่ฟางบอกไว้ว่าคลิปต่อไปฟางจะพามาเบิ่งผักกาดขาวเนาะค่ะ ผักกาดขาวที่ปลูกแล้วมันบ่ห่อเป็นหัว มันบ่ห่อเป็นหัวผักกาดขาวเนาะค่ะ แล้วก็จะเฮ็ดจั่งใดให้มันห่อนะคะ ฟางก็ได้ไปเบิ่งวิดีโอของเมืองนอกมานะคะ ก็เลยรู้ค่ะว่าจะต้องเฮ็ดแบบนี้นะคะ แล้วก็ได้ผลจริงๆค่ะ ก็เริ่มห่อขึ้นมาจริงๆค่ะ นี่นะคะ เราปลูกผักกาดขาว แล้วมันจะแตกออกแบบนี้ค่ะ แบบบ่ห่อแบบเป็นหัวเหมือนเราซื้อกินค่ะ นี่ มันจะแตกออกแบบนี้ค่ะ อาจจะเป็นนำอากาศด้วยนะคะ เพราะว่าบ้านฟางมันเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวเนาะค่ะ กะหล่ำ ไอ้ผักกาดขาวของฟางบ่ห่อเลยค่ะ บ่ห่อจะแตกออกแบบนี้ค่ะ ถึงใหญ่มาก็จะแตกออกแบบนี้เรื่อยๆค่ะ จะบ่ห่อเป็นนี่นะคะ แล้ววิธีที่เพิ่นเฮ็ดกันก็ง่ายมากๆเลยเนาะค่ะ เดี๋ยวฟางมาบอกนะคะ เพราะว่าฟางกะคิดมาตั้งนานเลยค่ะ ว่าจะเฮ็ดจั่งใดให้ผักกาดขาวของฟางได้ห่อเป็นหัวบ้างเนาะค่ะ แต่ว่าอันนี้ฟางปลูกเป็นผักกาดขาวพันธุ์เบานะคะ อาจจะบ่หัวใหญ่ค่ะ จะเป็นแบบ ถ้าเป็นหัวก็จะหัวน้อยแล้วก็เบานะคะ แบบบ่หนักค่ะ จะเป็นแบบเบานะคะ ผักกาดขาวพันธุ์เบาค่ะ นี่ ส่วนอันนี้ฟางบ่ได้เฮ็ดไว้ให้เป็นตัวอย่างนะคะ ว่าถ้าเราปลูกมันก็จะได้แบบนี้ขึ้นเรื่อยๆค่ะ บ่ห่อค่ะ แต่ว่าก็ดีที่แบบนี้บ่มีหนอนกินเนาะค่ะ แต่ถ้าแบบเราเฮ็ดวิธีนี้หนอนจะเข้าไปอยู่เยอะมากๆเลยเนาะค่ะ แล้วก็กินเนาะค่ะ แต่จะต้องคอยมาเก็บหนอนออกนะคะ สำหรับคนใดที่แบบบ่ฉีดยาฆ่าแมลง หรือว่าอาจจะหาแบบน้ำส้มควันไม้ หรือว่าอะไรที่แบบป้องกันปลอดภัยก็ได้เนาะค่ะ แต่ว่าฟางปลูกแค่นี้เองค่ะ แปลงน้อยๆนิดเดียวเองค่ะ ก็เลยแบบพอจะเก็บหนอนออกได้นะคะ นี่ เดี๋ยวเรามาเบิ่งกันค่ะว่า คือวิธีหยังเนาะค่ะ ที่จะเฮ็ดให้ผักกาดขาวของเราห่อค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งกันค่ะ นี่ค่ะ วิธีที่ฟางเบิ่งมาเนาะค่ะ ห่อค่ะ ห่อให้เขาเองค่ะ นี่ เอาเชือกฟางหรือว่าอะไรก็ได้นะคะ หรือจะเป็นเชือกอะไรก็ได้ค่ะ มามัดนะคะ แต่ว่าบ่ต้องมัดแน่นนะคะ นี่ มัดประมาณนี้ ฟางก็ผูกปมไว้ด้วย แล้วเวลานั้นเราก็ดึงออกได้นะคะ นี่จะมัดแบบนี้ค่ะ นี่เห็นบ่คะ ตอนนี้ก็เริ่มจะห่อแล้วนะคะ จากที่ฟางปลูกมาแล้วมันจะขึ้นแบบนี้ตลอดเลยค่ะ ขึ้นแบบนี้ตลอดเลย แล้วก็แบบบ่ห่อหัวให้ฟางเลยนะคะ นี่จะเป็นแบบนี้ตลอดเลย ถึงใหญ่มาก็จะบานออกแบบนี้ตลอดเลยนะคะ แบบบ่ห่อหัว ก็เลยไปเบิ่งวิธีนี้มาว่า เอาเชือกมามัดให้เขานะคะ แต่ว่าบ่ต้องมัดแน่นนะคะ มัดแบบ ฟางจะบอกยังไงดี แบบรวบขึ้นมาแบบนี้ค่ะ ต้นหนึ่งก็เอาใบเฉพาะของต้นหนึ่งเลยนะคะ อันนี้อาจจะติดกันนะคะ กรอบมากค่ะใบ นี่ค่ะ ให้รวบขึ้นมาเฉพาะต้นเดียวแบบนี้นะคะ ค่อยๆรวบ สองมือค่อยๆรวบนะคะ นี่ค่ะ ก็จะค่อยๆรวบขึ้นมาแบบนี้ค่ะ นี่ เบามือที่สุดนะคะ กรอบมากค่ะ หักไปซะแล้ว นี่ค่ะ ก็จะ นี่ค่อยๆรวบขึ้นมาแบบนี้ค่ะ นี่ นี่ค่ะ มันก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ นี่ ที่แบบเราปลูกผักกาดขาวแล้วแบบมันบ่ห่อหัวให้เรานะคะ เราก็ลูบมา แล้วก็เอาของฟางจะบ่มีเชือกอื่นนะคะ ก็เลยเลือกจะเป็นเชือกฟางนะคะ มามัดค่ะ นี่ จับไว้แบบนี้ แล้วก็มัดเลยค่ะ มัดตรงนี้ แต่ว่าบ่ต้องมัดแน่นนะคะ นี่ บ่ต้องแบบดึงจนแบบแน่นเลยค่ะ ใบจะหัก ใบจะช้ำนะคะ แค่มัดให้มันห่อของตัวมันไว้แบบนี้ค่ะ นี่ แค่นี้เองค่ะ นี่ ส่วนที่แบบฟางคือบ่มัดต้นนี้เนาะค่ะ ฟางจะเอาไว้ให้เบิ่งเป็นตัวอย่างค่ะ ก็เลยบ่ได้มัดนำหมู่นะคะ นี่ แต่มันโตช้ากว่าต้นอื่นด้วยค่ะ เดี๋ยวค่อยมามัดนะคะ นี่ค่ะ ส่วนอันนี้ก็คือแบบมัดไว้แล้วนะคะ นี่ แต่ว่าอันนี้จะมัดได้บ่นานเนาะค่ะ เพราะว่าต้นเพิ่งโตค่ะ จะยังบ่ทันได้ค่อยเห็นหัวปานใดค่ะ ส่วนอันที่มัดไว้นานแล้ว เดี๋ยวฟางพาไปเบิ่งค่ะ เริ่มแล้วเนาะค่ะ นี่ เริ่มมีหนอนค่ะ มีหนอนขึ้นมาเยอะมากแล้วค่ะ ค่อยๆหาเก็บออกนะคะ นี่ค่ะ จะพอเฮามัดแบบนี้แล้ว นี่ค่ะ ก็อาจจะบ่ได้พามัดให้เบิ่งนะคะ จะให้เบิ่งแค่ส่ำนี้ค่ะ เพราะฟางลืมว่าฟางบ่ได้เอาปลอกฟางมานำค่ะ นี่ค่ะ เฮาก็จะมัดไว้แบบนี้ นี่ค่ะ แล้วมันก็จะค่อยห่อหัว เขาบอกว่าเฮ็ดวิธีนี้เหมือนแบบบังคับให้ผักกาดขาวห่อนะคะ ถ้าแบบบ่บังคับปล่อยไปจั่งซี้ ผักกาดขาวก็จะบ่ห่อหัวนะคะ จะเหมือนต้นที่ฟางให้เบิ่งก่อนหน้านี้เนาะค่ะ ที่มันจะบานๆออกเรื่อยๆเลยเนาะค่ะ นี่ ส่วนที่เห็นมากะหัวนี้จะสวยกว่าหมู่เลยค่ะ นี่ เห็นบ่ค่ะ กำลังเริ่มห่อค่ะ นี่ กำลังเริ่มห่อแบบนี้เลยค่ะ นี่ เดี๋ยวให้มันแก่กว่านี้ เอ้ย ใหญ่กว่านี้จักหน่อยนะคะ เดี๋ยวฟางจะพามาเก็บนะคะ เพราะว่าอันนี้ฟางเพิ่งจะมัดไว้ได้แค่ประมาณ 5 มื้อเองค่ะ <coughs> เสียงปั๊มน้ำมาอีกแล้ว <coughs> มัดไว้ได้แค่ประมาณ 5 มื้อเนาะค่ะ ก็ยังบ่ทันได้แบบลงหัวมากเนาะค่ะ นี่ล่ะค่ะ ก็เป็นวิธีที่ฟางอยากจะมาบอกนะคะ สำหรับคนที่แบบเคยกลุ้มใจเหมือนกันกับฟางนะคะ ว่าปลูกผักกาดขาวแล้วทำไมมันถึงบ่ห่อหัวเนาะค่ะ มันถึงบานออกบานออกเรื่อยๆเนาะค่ะ ก็ใช้วิธีนี้เลยค่ะ ฟางเฮ็ดเบิ่งแล้วนะคะ นี่ฟางห่อไว้แล้ว 5 มื้อค่ะ หรือ 5 วันนั่นเองนะคะ ก็ถือว่าได้ผลนะคะนี่ เพราะว่ามันเริ่มเป็นห่อแบบห่อขึ้นมาเนาะค่ะ แต่ว่าฟางต้องบอกไว้ก่อนว่าอันนี้ฟางปลูกเป็นผักกาดขาวพันธุ์เบาเนาะค่ะ จะห่อ แต่ว่าจะหัวบ่หนักนะคะ บ่แม่นผักกาดขาวแบบหัวหนักๆที่ซื้อกินกันเนาะค่ะ อันนี้จะเป็นผักกาดขาวพันธุ์เบาค่ะ นี่ ฟางเพิ่งลองปลูกปีนี้เนาะค่ะ ปีที่แล้วก็ปลูกค่ะ แต่ว่าบ่งามแบบนี้เนาะค่ะ ก็เลยบ่ได้มีวิดีโอนะคะ แต่ว่าปีนี้สวยค่ะ ปีนี้งามนะคะ ก็เลยอยากมาถ่ายอัปเดตให้เบิ่งค่ะ กับมาบอกด้วยว่าสำหรับคนใดที่ปลูกผักกาดขาวแล้วบ่ห่อนะคะ ให้เฮ็ดวิธีนี้เลยค่ะ ได้ผลจริงๆค่ะ ฟางเฮ็ดมาแล้วนะคะนี่ แต่ว่าหนอนก็ต้องทำ <coughs> สำหรับผักปลอดสารจะต้องทำใจเรื่องหนอนด้วยนะคะ นะคะ หนอนกินเยอะเลยค่ะ ข้างในตอนนั้นน่ะ ฟางเห็นแบบขี้อะค่ะ ขี้หนอนนะคะ เยอะมาก ช่วงที่ฟางห่อมื้อแรกมื้อสองเนาะค่ะ หนอนจะเข้าไปขี้เยอะมากเลยค่ะ ตอนนี้ก็มีค่ะ แบบตัวยังใหญ่เลยค่ะ กินหนำ กินอิ่มแบบตัวอวบขึ้นเยอะมากค่ะ นี่ค่ะ นี่มันก็จะเริ่มห่อแบบนี้นะคะ อาจจะอีกบ่นานค่ะ เดี๋ยวถ้ามีเมนูเดี๋ยวมาตัดกันนะคะ เดี๋ยวฟางจะพามาเก็บนะคะ ว่ามันจะห่อส่ำใดนะคะ ตอนนี้ก็เริ่ม พอเพิ่งมัดไปได้ประมาณ 5 มื้อค่ะ ยังมาเขาบอกว่าจะต้องมัดเป็นแบบน่าจะ 20 มื้อได้เลยค่ะ 20 วันนะคะ นี่สวยงามค่ะ เท่าที่เห็นมาต้นนี้จะห่อสวยกว่าหมู่ค่ะ หนอนแบบปลอดภัยหนอนค่ะ ส่วนต้นอื่นก็จะแบบหนอนก็มาเยอะเหมือนกันนะคะ นี่ก็เริ่มห่อแบบนี้ค่ะ ก็จะได้กินผักกาดขาวที่แบบห่อนะคะ แบบบ่ได้บานๆแบบเหมือนต้นนั่นนะคะ ต้นที่ฟางเบิ่งก่อนหน้านี้ หรือต้นนี้ค่ะ นี่เห็นบ่คะ ต้นนี้ก็ยังเล็กอยู่ค่ะ ก็เลยบ่ได้ทันได้มัดนะคะ จะบานๆออกแบบนี้เรื่อยๆค่ะ บ่ห่อค่ะ ถ้าเรามัดให้บังคับให้เขาห่อแบบนี้ เขาก็จะเริ่มจะห่อให้ค่ะ ฟางก็เอาวิธีที่ไปเห็นมาเหมือนกันให้เบิ่งนะคะ สำหรับคนที่เจอปัญหาเหมือนกันกับฟางเนาะค่ะ ที่แบบว่าปลูกผักกาดขาวแล้วมันบ่ห่อนะคะ มันจะบานๆออก ก็ให้ใช้วิธีแบบนี้เลยค่ะ ได้ผลค่ะ ได้ผลจริงๆค่ะ แต่ว่าย้ำว่าอย่ามัดแน่นนะคะ มัดแค่หลวมๆค่ะ มัดพอแบบเหมือนแบบให้เขาชูขึ้น แค่นี้เองนะคะ นี่ให้ชูขึ้นแบบนี้ ให้แบบมันบ่บานๆอยู่ค่ะ แค่แบบห่อให้มันชูขึ้นเฉยๆนะคะ บ่ให้มัดแน่นนะคะ ถ้ามัดแน่นใบจะแตก ใบจะหัก ใบจะซ้ำ แล้วมันจะบ่สวยนะคะ มันจะเฮ็ดให้แน่นจนเกินไปนะคะ นี่ ฟางก็ปลูกแค่บ่กี่ต้นเองนะคะ แปลงเล็กๆเองค่ะ พอได้กินนะคะ เดี๋ยวถ้าได้ผลอีกดีๆ ก็ปีหน้าค่อยว่ากันใหม่ค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้ล่ะค่ะ นี่ก็จะเป็นแบบเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆที่ได้ฮู้มานะคะ ฟางก็มาบอกต่ออีกทีหนึ่งค่ะ ว่าปลูกผักกาดขาวเฮ็ดแบบนี้โอเคค่ะ ได้ผักกาดขาวที่แบบห่อนะคะ จะห่อบ่หัวใหญ่เนาะค่ะ เพราะเราปลูกเป็น เพราะฟางปลูกเป็นผักกาดขาวพันธุ์เบาค่ะ ฟางบ่ได้ปลูกแบบพันธุ์ไอ้น้ำหนักนะคะ ที่แบบหัวใหญ่ๆที่เพิ่นไปเฮ็ดแบบ ที่ว่าเฮ็ดกิมจิหรืออะไรนั่นนะคะ อันนี้จะเป็นผักกาดขาวบ้านเองค่ะ บ้านเรานี่แหละค่ะ มันจะเหมาะกับอากาศบ้านเรามากกว่าหัวใหญ่ๆมั้งค่ะ เพราะบ้านเรา เดี๋ยวบ้านฟางก็จะร้อนเดี๋ยวหนาวเนาะค่ะ เอาแน่เอานอนบ่ได้เนาะค่ะ มีต้นนี้ล่ะค่ะที่ฟางภูมิใจที่สุดเพราะมันสวยค่ะ ส่วนต้นอื่นก็จะแบบหนอนเยอะค่ะ หนอนกินเยอะนะคะ นี่ นี่ละค่ะ ส่วนคลิปนี้ฟางกะพามาบอกเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะคะ สำหรับคนที่ปลูกผักกาดขาวแล้วบ่ห่อนะคะ ส่วนคลิปนี้ฟางก็ต้องขอโตไปแค่ส่ำนี้ก่อนนะคะ ไว้เจอกับฟางใหม่ในคลิปหน้าค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าฟางจะพาเฮ็ดหยังต้องรอติดตามกดติดตามไว้นำนะคะ ส่วนคลิปนี้ฟางขอโตไปละค่ะ บ๊ายบายค่ะ